แบบหนึ่งหนึ่งพี่อ้วนอ่ะทำไมทำไม
ไม่ยาก
ทำไม
ไปหาผมไม่เกินสามวัน เดี๋ยวผมจัดให้
จริงป่ะ โอเค
อืม เดี๋ยวผมจะหาถนนมาหา
ไม่ใช่พี่อ้วนอ่ะเขามีคาถาเขมร
จริงป่ะพี่อ้วน
อ่ะอ่ะอ่ะแค่ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งพออย่าอย่าเยอะอย่าเยอะเอาแบบนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไหน
เอาแบบ
ไอ้
พละพละอะไรนะ
เราก็พูด
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ยากกว่าเขมร
ไปถามดู ผมไม่ได้จีบสักวันเลยผมไป
เออ
อันเนี้ย
ผมไปนั่งมองสามสามวันคือรถกับผมเลย
ไม่ใช่ ไล่มนต์แค่ไล่มนต์เขมร
เอ้ยนี่นะผมไม่ได้จีบนะ ผมไปนั่งมองสามวันคือร่ถกับผมเลย
นี เอาความจริง เอาความจริงไง
อ้าว เรื่องจริงเลย ผมไปนั่งมองสามวันอ้าว
เอาความจริง
ไม่ใช่มึงเอาคาถาดิคาถาคาถาวันนั้นวันนั้นไปว่าไง
ไม่ ผมไปนั่งมองสามวันน่ะ
วันนั้นว่าไง
วันที่สามคือรถกับผมเลย
เฮ้ย
เอาจริง
ไม่ใช่วันนั้นพี่อ้วนพูดไง
เฮ้ย เราเราเราเปย์เท่าไหร่กี่หมื่นแล้ว
นั่งรอสามวัน
สองหมื่นสาม
จริงแหละผมไป
เราเปย์
หมื่นสี่หมื่น
นั่งมองสามวันจริงนะ
สองหมื่นสองหมื่นสี่หมื่น
ไม่ใช่เราเปย์กี่หมื่นแล้ว
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ย
โอ้ยครบครบคนเดียวยังไม่หมดเลย
เราเราต้องเถียงเราต้องเถียงเถียงเนี่ยเถียงเนี่ยเถียงมั้งเนี่ย
อืมจริง นะ
ไม่เถียง
เราไม่เถียงเลยเออ
คือน่ะคือมวยน่ะ มันเซแล้วเราต้องซ้ำไม่ซ้ำก็ไม่สลบ
อันนี้
อืมน่ะ
ไม่ใช่ครับคาถาที่ไล่ใส่เขาขอขอขอเลยขอเลย
อ๋อ โอ้ยนั่นคิดมันช้อนเลยแล้ว
เป็นตั้งใหญ่เลยโอ้ย